ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ขอต้อนรับคุณเอิงคุณหงค่ะ สวัสดีค่ะ คือต้องบอกว่ามาทีไรเนี่ยได้ยินมาว่าขายดีมากยอดแบบว่าสุดๆเลย
สวยมากเลยเออ
ซันโตรีมิลคอล่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เอาโปรโมชั่นก่อนเลยดีกว่า
ใช่
ใช่ค่ะ หลายคนชอบถามเวลาไปไหนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
หงไปถ่ายโฆษณาหรือไปไหนก็จะบอกว่าพี่หงอยากรู้จริงๆว่ากินนานแค่ไหนถึงจะเห็นผลเราถึงจัดโปรโมชั่นอันนี้เลย
เออเออ
ค่ะ
ค่ะ
สั่งซื้อคอลลาเจนซันโตรีมิลคอล่า4 กล่องฟรี 1 กล่องเต็มๆ พร้อมส่วนลดหลักพันและจัดส่งทั่วฟรีทั่วประเทศด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ที่เราจัด 4 ฟรี 1 เพื่ออยากให้ทาน 2 เดือนครึ่ง
ครับ
จะได้รู้เห็นผล
เหตุผลคือจะได้เห็นผลชัดเจน
อืม
แล้วไม่ใช่เห็นผลแล้วหยุดนะคะ ไม่ใช่ต้องทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าความสวยมันหยุดไม่ได้ค่ะ
ถูก
อืมค่ะ
มาคุยเรื่องนี้ดีกว่ากิ๊บอยากรู้ว่าแบบพอ คือเลขสี่หรืออะไรอย่างเงี้ยหนูขอโทษ
กิ๊บดูเกรงใจอะกิ๊บดูเกรงใจเวลาจะถาม
กิ๊บดูเกรงใจมากกิ๊บกลัวโดน
ไม่เป็นไรค่ะไม่
ไม่เป็นไรไม่
คือเลขสี่หรือ
เป็นไร
เป็นไร
อะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหาอะไรบ้างคะเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเยอะมากต้องบอกเลยสระผมปั๊บเนี่ยมันเห็นเลยผมร่วงเป็นกำๆเงี้ย
อุ้ยน่ากลัวนะน่ากลัวมาก
ครับ
ใช่
เลยอ่ะ
เล็บก็ฉีกขาดง่ายเสียงก๊อบแก๊บเวลาเข้าท่าโยคะสอนเด็กก็อายเขา
อืม
เออกรอบแกรบกรอบแกรบเนาะ
แต่งหน้าเครื่องสำอางก็ไม่ติดอย่างเงี้ยมันจะเป็นปื้นๆ
อ่า
ใช่
ครับ
เราทานคอลลาเจนซัน
ใช่
แต่ของธัญญานี่ติดมากนะ
โตรีมิลคอล่าแล้ว
ค่ะมาก
เออ
ติดไม่หลุดเลย
ค่ะก็ทานทุกวันนี้ค่ะ
ถูกต้อง
เลยติดสวยเลยสวยหรือเปล่าไม่รู้อันนี้พูดเองต่อค่ะ
ปัญหาสุขภาพยอดฮิตก็จะมีผิวแห้งอันนี้เรา
ผิว
ใช่
เคยเห็น
แห้งใช่เสียงกรอบแกรบ
เสียงกระดูกดัง
ที่พูดกันกรอบแกรบกรอบแกรบ
ใช่
ผมขาดผมร่วงแล้วก็เล็บเปราะนั่นเอง
ผมขาดร่วง
ใช่แล้ว
ใช่
ค่ะ
พอ
ค่ะ
แล้วพอเราทานซันโตรีมิลคอร่าเนี่ยช่วยยังไงบ้างอะคะพี่หง
เนี่ย
อันดับแรกเลยเวลาไปทำผมไม่ว่าจะที่ร้านหรือไปออกรายการหรือว่าไปถ่ายละครทุกคนจะชมเลยอะ
อยากให้ซูมที่ผมพี่หง
ค่ะ
โอ้แบบผมหนาแล้วก็ไม่แตกปลายพี่หงทำยังไงผมไม่มีแห้งเลยก็บอกว่าไม่รู้ตัวเหมือนกันนะมัน
พี่หงผมหนา
อืม
ค่อยๆกินไปไงเราทานคอลลาเจนตัวเนี้ยเติมทุกวันเป็นประจำและสม่ำเสมอ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่สวยปั๊บแล้วหยุดจ้าเ
อือหือ
อืม
พราะร่างกายเราเนี่ยสร้างคอลลาเจนถึงอายุ 25 หลังจาก 25 แล้วเราจะผลิตร่างกายจะผลิตคอลลาเจนได้ลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
เราถึงได้รู้จักคำว่าแก่ไงคะ
อื
อืม
ม
พูดเบาๆก็เจ็บ
เจ็บเจ็บเนาะแล้วอย่างพี่เอิงล่ะคะมีลูกแล้วอย่างเงี้ยแคลเซียมมันก็ถูกดึงไปนั่นนู่นนี่
ค่ะ กิฟมีลูกแล้วกิฟรู้สึกยังไง
กับแกรบกับแกรบ ใช่ไงเนี่ยแหละคือคำถามที่กิ๊บอยากรู้เล่าสิเล่า
ใช่ คือเวลามีลูกแล้วหลายคนอาจจะว่า40ก็คือ40นะแต่มีลูกถึง30แต่มีลูกมันก็มีความพังในระดับหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นคือหลังจากที่มีน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พยายามอย่างแรกเลย
อ่ะ ใช่
back to basic คือพักผ่อนให้เพียงพอคือลูกหลับเราหลับใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องอาหารก็ทานให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่ว่าด้วยอายุที่มากขึ้นบวกกับแคลเซียมที่ลูกดึงไปอาหารเสริมมันก็สำคัญ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ลูกดึงไปจริง
ครับ
อย่างคอลลาเจนอย่างเงี้ยคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีอยู่ในอาหารที่เราทานในชีวิตประจำวันนะไม่ใช่ไม่มีอย่างเช่นผักใบเขียวก็มีคอลลาเจน
ค่ะ อืม
คือคะน้ามีคอลลาเจนมะเขือเทศมีคอลลาเจนแอปเปิลมีคอลลาเจนแต่ถามว่าวันหนึ่ง
เบื่อผักใบเขียว
เบื่อผักใบเขียวยังไงก็ต้องกินแต่ถามว่าต้องกินวันหนึ่งอะเท่าไหร่เป็นกะละมังกี่กะละมังถึงจะได้คอลลาเจนปริมาณที่ร่างกายต้องการเพียงพอ1วันคือ
อืม ครับ
อืม
5,000 มิลลิกรัมมันก็
อืม
ค่ะ
ต้องกินเป็นหลายสิบกิโลนึกออก
ใช
เอ่อ
ปะคะ
มันไม่ไหวของแถมคืออ้วน
อืมมันก็ไม่ไหวเราจะกินยังไงห่อผักมาเป็นกะละมัง
อย่างเงี้ยใช่เรา ทานซองหนึ่งเนี่ยเราจะได้คอลลาเจนในปริมาณเท่าไหร่คะ
5,000 มิลลิกรัมค่ะคือเขาวิจัยมาแล้วว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
1ซองเนี่ยมี 5,000 มิลลิกรัมคือเพียงพอต่อร่างกาย1วัน
อืม
ไม่จำเป็นต้องทานมากกว่านั้นบาง
อืม
ครับ
คนชอบทานเช้าเย็นอุ้ยฉันอยากจะสวย เร็วๆ
ค่ะ
ไม่มีประโยชน์บอกเลย เพราะว่าร่างกายก็จะขับออกอยู่ดี
คือได้ความอร่อยแต่ก็เปลืองนิดหน่อยนะ
ครับ
ใช
คะ
่
เขาบอกญี่ปุ่นขายดีมาก
ใช่
ขายดีมากขาย
2 ล้าน
ผู้หญิงญี่ปุ่น
ได้เป็นแบบใช่
กว่ากล่องแล้วตอนนี้2
ญี่ปุ่นสวย
ใช่
ล้านกว่า
แบบดึงดูสาวดูสวยดูแบบดูแข็งแรงมากเลยเนาะ
ใช
ถูกค่ะ อ่ย่างอันเนี้ยค่ะเป็น บริษัทซันโตรี่ที่ญี่ปุ่นนะอย่างภาพที่เห็นเนี่ยคือซันโตรี่คือขึ้นชื่ออยู่แล้วที่ญี่ปุ่นคือเขาบริษัทเขาเนี่ยเปิดมาประมาณ100
ค่ะ
กว่าปีแล้ว คือผลิตแบบสากกระเบือยันเรือรบเลย
อืม
แล้วก็อันเนี้ยเป็นอีก section หนึ่งของบริษัทซันโตรี่คือซันโตรี่เวลเนสที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตอาหารเสริม
อืม
อือฮึ
คือด้วยความที่โรงงานเขาเปิดมานานเป็นโรงงานขนาดใหญ่ โรงงานเนี่ยผ่านมาตรฐาน
ค่ะ
GMP สากลจาก Japan Health and Nutrition Food Association แล้วก็มีเรียกว่าสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ค่ะที่สามารถคิดค้นพัฒนา
อืม GMP
QC Product ก่อนออกสู่ท้องตลาด คือวิจัยแล้วว่าทานแล้วมันได้ผลจริง ก่อนที่จะออกมาขาย
อืม
เพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่แตกต่างนะ บางทีโรงงานเล็กๆ มันก็จะไม่มีทีมวิจัยหรือว่าไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ทำ research ก่อน
ค่ะ
ว่าผลลัพธ์หลังจากทานแล้วเปลี่ยนแปลงยังไง 1 2 3 4 ถ้าเกิดโรงงานใหญ่มันก็จะมีแบบ
อืม
ใช่ ถูกต้อง
ทีมเหล่านี้ที่ออกมา QC Product ก่อน
อืมอืม
ค่ะ
อือฮึแต่เวลาทานเนี่ยทานง่ายมากเลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อร่อยมากคืออัน
ละลายง่าย
กลิ่นนม
นี้เป็นอย่างหนึ่งที่เอิงชอบ เพราะว่าแบบคอลลาเจนอย่างที่เราทราบกันดีบางทีเวลาทานมันคาว
ค่ะ ใช่ใช่บางคน
อือฮึ
ใช่ไหมคะ
กลัว
อันนี้คือไม่คาวเลย รสชาติเหมือนนมหน่อย แล้วเวลาเอิงทานคือเอิงทานกับกาแฟตอนเช้า
อ๋อ
คือทานเป็นกิจวัตรประจำวัน
อือฮึ
ค่ะ ทำทุกวันช่วยเติมเนาะเติมไปทุกวันทุกวัน
ใช่
ใช่
เนาะเอาอย่างนี้ไหมอยากรู้โปรโมชั่นแล้วค่ะพี่หง
ใช่ค่ะ
โหยโปรโมชั่นบอกแล้ว
จัดโปรโมชั่นให้หน่อย
ขอย้ำอีกครั้งดีกว่าครับ
เราจัดมาเต็มๆสั่ง
มีอะไรบ้างคะ
4 กล่องฟรี 1 กล่องเต็มๆ พร้อมส่วนลดหลักพันและจัด
ครับ
อ๋อ
ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ หรือจะ search คำว่า ซันโตรี มิลคอล่า ก็ได้ เราไม่วางขายย้ำไม่วางขาย ไม่มีทางวางขายเด็ดขาด
ถ้าเจอวางขายคือไม่ใช่
ใช่โทรมาเท่านั้นนะคะ 022398899 ค่ะ
อืม
ดูปากอีกทีนะคะ 022398899 ค่ะ
เออดีจังเลยเนาะซื้อตั้งสี่กล่องแถมหนึ่งกล่อง
อืม
และ1
แน่
ดีอ่ะ
ซองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขามีคอลลาเจนเปปไทด์ที่มีโมเลกุลเล็ก ด้วยความเล็กเนี่ยจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้เยอะ
ค่ะ
และเขายังมีวิตามินซีด้วย
อืม
ค่ะ
อืม
วิตามินซีเป็นตัวนำพาคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายและมีแคลเซียม
ซองน่ารักจัง อืม
แคลเซียมเนี่ยทำให้ผิวหนังแข็งแรงและ fit and firm
อืม
ไม่เหี่ยวย่น
อืม
และ
ค่ะ
อืม
ผิวจะดูอิ่มๆ แล้วบำรุงเส้นผมกระดูกข้อ
อืม
ครับ
ต่อหมดเลย และที่สำคัญไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอล
อืม ไม่ต้องกลัวอ้วนเนาะ
ใช่ซองหนึ่งแค่ 25 กิโลแคลอรี่แค่นั้นเอง
ดูเหมือนกับคุณมาลินีคุณลักษมีคุณผู้ชมของเราเนี่ยนะฮะต้องการคอลลาเจนเป็นอย่างมากเลยฮะ
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้เนี่ยเห็นลุกขึ้นมามันมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบนะ
คำชมค่ะ
เปล่าไม่ได้ให้แค่ซองนะให้คนละหนึ่งกล่องไปเลยครับนี่เลยนะ
ให้ทั้งกล่อง ไม่แต่กิ๊บเป็นคนที่ชอบ
กระดูกที่แก้มไง
กิ๊บชอบอะไรของญี่ปุ่นอะเป็นอะไรไม่รู้กิ๊บรู้สึกว่ามันต้องปลอดภัยแล้วมันต้องดีเอา
ไว้ใจได้
คือ
ไว้ใจ
เนาะ
อยากให้คุณผู้ชมดูนิดนึงว่าทุกวันนี้เวลาเราดูเนื้อหาตามรายการจะมีสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ขายกันเยอะมาก
ได้เออ QC เขา อืม
อันดับแรกคือรายการของเราในยามเช้าเราจะกรองมาแล้วแน่นอนอย่างมากมาให้คุณนะแต่ในเวลาเดียวกันอยากให้คุณดูด้วยว่าบริษัทที่ผลิตสินค้าเหล่านี้เนี่ยเขามีประวัติยาวนานขนาดไหนซันโตรี่นี่ถือว่า
อืม
top สุดของญี่ปุ่นแล้ว
ใช
อืม
นะและการที่เขาไม่มีการวางขายตามช่องตาม
่
shelf ในบ้านนะเพราะเขาต้องการรักษาคุณภาพ ให้อยู่ในมือของเขาโดยการมี call center พิเศษ ขณะที่ญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่
นะฮะดังนั้นรับประกันได้นะครับเช้านี้ขอบคุณทั้งคู่ที่มาร่วมรายการกับเราด้วยนะ
ใช่
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย